ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเติมน้ำมัน เครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าอันนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าอันนี้นี่หนึ่งถังนี่มันจะไม่ถึง1ลิตรนะครับมันจะอยู่ประมาณ800ซีซีนะครับเพราะว่าเราจะไม่เติมเต็มอยู่แล้วนะครับถ้าเติมเต็มมันจะล้นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ750ถึง800ซีซีนี่แหละครับก็คือว่ามันจะไม่ถึง1ลิตรนะครับ ก็ ที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นหญ้าก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้อยู่นะครับ เราก็จะใช้ ออโตลูปนะครับ ออโตลูปอยู่1ฝานะครับใช้แค่ฝาเดียวก็พอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะสตาร์ทยากนะครับ สตาร์ทยากแล้วก็มันจะเยิ้มอยู่แถวเครื่องเยอะนะครับ ผมก็ใช้อยู่ประมาณ1ฝาต่อ1ถัง อันนี้นะครับเพราะว่าเราเติมไม่เต็มอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ประมาณ1ฝาก็พอแล้วนะครับผมแต่ถ้าหญ้ารกจริงๆเราต้องเร่งเครื่องเยอะๆแล้วก็ใช้ฝาครึ่งก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ไม่เกิน2ฝานะครับก็คือ1ฝากับฝาครึ่งนะครับถ้าหญ้ารกมากๆผมจะใช้อยู่ฝาครึ่งแต่ถ้าหญ้าปกติผมจะใช้อยู่แค่ฝาเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมกันเลยนะครับ ของผมนี่จะไม่มีที่ตวงนะครับที่ตวงผมหายไปแล้วนะครับผมก็จะใส่ไปเลย ในฝาเลยในถังเลยนะครับผม ไปเลยกันเลยไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ ต้องตะแคงนิดนึงนะครับ มันจะล้นนะครับ ถ้ามีกรวยให้เราใส่กรวยนะครับใช้กรวย อันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็ เทอย่างนี้เลยนะครับ มันอาจจะมีหกนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร หนึ่งถังนี้จะไม่ถึง1ลิตรนะครับประมาณ8น่าจะประมาณ750ถึง800ซีซีเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณ750ถึง800ซีซีเพราะว่าเราเติมไม่เต็มอยู่แล้วนะครับ ถ้าเติมเต็มนี่มันเวลาใช้งานเนี่ยมันจะล้นนะครับมันจะ ไม่สะดวกนะครับเราเติมแค่นี้ก็พอเดี๋ยวหมดแล้วเราก็เติมใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ไป1ฝานะครับ1ฝานี้คือหญ้าปกตินะครับแต่ถ้าหญ้ารกนิดหน่อยแล้วก็จะเพิ่มอีกเป็นฝาครึ่งก็ได้นะครับ เป็นฝาหน่อยๆนะครับฝาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แค่นี้พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะมากใส่เยอะเกินนี่มันจะเยิ้มแถวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้สตาร์ทยากนะครับสตาร์ทไม่ติด อันนี้คือปัญหาหลักก็คือว่ามันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่อยู่ประมาณ1ฝาหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับฝามันจะเล็กนะครับ แล้วก็ใส่ให้เต็มฝานะครับ แต่ แล้วก็หนึ่งฝาแล้วก็ เพิ่มมาอีกนิดนึง เกือบถึงครึ่งนะครับ หรือว่าใส่ฝาครึ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ใช้นะครับ จะใช้ฝาครึ่งก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่บางทีผมจะชอบใช้แค่ฝากับนิดนึงนะครับ เพราะว่าหญ้าผมนี่จะไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหญ้ารกๆเนี่ยก็ฝาครึ่งหรือว่า หนึ่งฝากับครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าใส่เยอะเกินนี่มันจะควันเยอะแล้วก็ สตาร์ทยากนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าในหนึ่งถังเนี่ยมันจะไม่ถึงลิตรอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่สัดส่วนก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องตวงก็ดีนะครับ ถ้ามีตัวตวงนะครับ แล้วก็ใส่ตามที่เขากำหนดให้มันก็จะดีนะครับ แต่เราไม่มีนะครับ เราก็ใส่แบบนี้เลยนะครับบ้านๆเลยนะครับ ผม เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ความคิดเห็นแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมของผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ